10 91 92 93 94 95 96 มามามา96แล้วทุกคนช่วยผมด้วย96พี่หมดแล้วครับผมครับ96 98 98บวก30 98 99 100 100 130ทุกคนครับ130ใบแล้ว เร็วเร็ว130ใบแล้วครับ เอาเลยเว้ยมา100แล้วเว้ย130ใบแล้ว เอาเว้ยเว้ยช่วยกันนะหนึ่งเท้า130 140 141เอา โชว์พลังหน่อยอย่าข้าวเคยไม่ได้กิน141มามา142 143มามา143แล้ว ง่วงเนี่ย iPad ฟ้า เออดี หนึ่งเท้าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่พนอ143พระเจ้าเขามาอะไรแล้วคนสุดท้ายเลยไม่ไหวแล้วน้องใบเอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ไม่มีเวลาเลยทุกคนต้องช่วยผมตุ้ง143ไปใครจะบวก2ไปอุ้ยแป๊บนึง143บวก4 143บวก4เฮ้ยแป๊บนึง143บวก4 143 143บวก4 147บวก2บวก5มาดี ครับครับ ครับครับครับเฮ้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 154ใบแล้ว เนี่ยจริงเว้ย154ไปเร็ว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  มาลุยกันไปช่วยด้วยฮับฮับฮับเฮ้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 154ใบแล้ว เนี่ยจริงเว้ย 154ไปเร็ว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  มาลุยกันไปช่วยด้วย